เนี่ยเพื่อนๆดูสิคะ เลิศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกับนลิน German See เช่นเดิมกันนะคะ วันนี้มาขอรีวิวนะคะรีวิวเครื่องถนอมอาหารก็คือเครื่องตากอาหารแห้งนะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้เนื้อแห้งเนื้ออิหยังกะซ่างจะเป็นเนื้อปลาเห็ดผักหรือว่าอิหยังกะซ่างนะคะ สามารถตักได้หมดนะคะตากได้หมดเลยนะคะมาดูกันนะคะก็คือใหม่เอี่ยมนะคะแกะออกจากกล่องนะคะการที่เราตากนะคะเราก็ต้อง มีการวอร์มเครื่องซะก่อน30นาทีนะคะเอาผ้า พอหมาดๆนะคะมาเช็ดแล้วก็เราก็จะมีการวอร์มแล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้นะคะ30นาทีนะคะเพื่อให้พลังงานและก็สารพิษต่างๆนะคะมันออกมาไหม้ให้หมดเลยนะคะจากนั้นแล้วนะคะเราก็ทำความสะอาดถาดของเรา5ชั้นนะคะแล้วก็เช็ดให้แห้งเลยนะคะแล้วเราก็เอาเนื้อนะคะที่หมักไว้นะคะมาตากจากชั้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆชั้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะเพื่อนๆ ห้ามเอาข้างบนลงไปข้างล่างเด็ดขาดนะคะ ตากตั้งแต่ชั้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลยนะคะเราก็ตากไปเรื่อยๆนะคะก็สไตล์ไผสไตล์มันผู้ใดสิเป็นเฮ็ดเนื้อแห้งรสชาติแบบใดก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อรสชาติเทริยากิหรือว่ากระเทียมพริกไทยก็แล้วแต่นะคะเราสามารถทดลองเอามาตากได้หมดนะคะก็ มันก็จะมีคู่มือนะคะคู่มือบอกนะคะว่าเนื้อตากจักชั่วโมงเสียแต่ว่านลินยังไม่เคยตากนะคะนลินนอนเดึกวันนี้ก็จะตากไปสัก3ชั่วโมงก็แล้วกันนะคะก็มันก็เขียนไว้ว่าถ้าเป็นเนื้อก็ตากประมาณ6ชั่วโมงนะคะแต่นลินแบบว่าง่วงนอนนะคะก็จะเซิร์ฟลองดู3ชั่วโมงนะคะความร้อนก็จะอยู่ประมาณ60องศานะคะก็ตั้งเวลานะคะตั้งอุณหภูมิแล้วก็มาตั้งเวลา3ชั่วโมงแล้วก็เปิดใช้การทำงานนี่นลินก็ทำยังไม่ค่อยเป็นก็ติดติดขัดขัดบีบตรงนั้นแล้วก็มาบีบตรงนี้ซัวสิบ <laughs> ซัว กว่าจะใช้เป็นนะคะก็นิดนึงค่ะก็ใช้ก็เรียบร้อยอยู่นะคะ แต่ก็ ลองดูค่ะ มันใช้ง่ายมากเลยนะคะ แต่นลินก็ อย่างว่าเนาะเรามือใหม่เนาะครั้งแรกนะคะ วันนี้เพิ่งจะลองใช้งานนะคะ มันก็ เรียบร้อยนะ ตั้งไว้เรียบร้อยละ ก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะ ห้ามไปตั้งไว้เตาแก๊สหรือว่าอีหยังนะคะ ต้องตั้งไว้แบบโล่งๆเลยนะคะ อุณหภูมิห้องครัวเลย อย่าไปตั้งใกล้เตาแก๊สหรือว่าอีหยังนะคะ นี่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆจะ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ มันก็เริ่มเป็นสีแบบว่าแหมๆเป็นสีแห้งๆนิดนึงนะคะนลินจะทำเป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ จะไม่ทำแห้งมากนะคะ ก็อยากได้ความชื้นชื้นนะคะ ความชุ่มชื้นของเนื้อแห้งๆชุ่มชื่นของเนื้อแห้งนิดนึงนะคะ ก็ 60 องศานะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะเพื่อนๆว่ามันสิเป็นหน้าตาจังใด อันนี้มันก็ครบแล้วนะคะ คงจะครบประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ลองจับดูค่ะเพื่อนๆนลินคิดว่าได้อยู่นะ แต่ว่านลินจะเอาให้มันแห้ง ลงกว่านี้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมาตาก อีกนะคะ จะมาตากอีกนะคะ ก็เราก็จะถอดปลั๊กออกนะคะ วันนี้นลินก็อันนี้ก็วันที่2แล้วนะคะ วันที่2แล้วนะคะนลินก็จะมาตากอีกค่ะ ก็วันนี้ก็วันที่2นะคะ ที่เราจะมาตากเนื้อแห้งกันค่ะ
Oh, das sieht gut aus, also wirklich. Klasse. เนื้อแดดเดียวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เครื่องใหม่แจ๋วมากเลยนลินไม่เอาแห้งกว่านี้นะคะนลินทำเป็นเนื้อแดดเดียวอะค่ะ ถ้าแห้งกว่านี้ก็คงแบบว่ามันก็จะแห้งเกินไปเนาะ อันนี้พอดีกินเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลิศสแมนแตนอีหลีนะคะเลิศมากเลยค่ะเพื่อนๆแห้งเป็นแผ่นๆเลยอะเพื่อนๆดูสิคะ เลิศเลิศเลิศ คือมันตากผลไม้ ตากผัก ตากเห็ดได้นะคะ ตากพวกเนื้อได้ จะเป็นเนื้ออะไรก็ช่างนะคะ คือได้หมดเลยค่ะ เลิศ ก็คือนลินตากไป 5 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ 5 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ตากไป แต่ว่านลินตาก 2 วันนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตาก 3 ชั่วโมง วันนี้ก็ตั้งไปอีก 3 ชั่วโมง แต่ว่านลินว่าพอแล้วก็เลย ตากรวมไปทั้งหมด 5 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ ดีมากเลยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ สุดยอดเลยเครื่องเนี้ย นะคะ ไปหาซื้อมานะคะ เครื่องตากแห้งนะคะ เนื้อแดดเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ เลิศจริงๆ เลิศจริงๆ ดูสิคะเพื่อนๆดูสิคะ สวยไหมคะ อันนี้ก็ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ ดูเพื่อนๆ แดดเดียวอีหลีแบบ เลิศมาก เครื่องตาก เนื้อเครื่องตากเห็ดผลไม้ซื้อมาถูกใจมากๆเลยเพื่อน ต้องลองทอดกินดูแล้วนะคะ ปิ้งย่างทานดูนะคะ ชอบมากเลย อันนี้ก็การทดสอบในการ ทอดเนื้อแห้งนะคะ ที่นลินแบบว่า ตากไว้นะคะ ซื้อเครื่องตากใหม่มาก็เลย ทำนะคะ ผลออกมาแบบว่าเป็นเนื้อแดดเดียวสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอใจในสิ่งนะคะ ก็คือหน้าตาน่าทานมาก แล้วก็เป็นเนื้อแดดเดียวที่แบบว่า อร่อยค่ะกำลังทอดอยู่นะคะ สีสันหน้าตาแบบ น่าทานมากๆ แซ่บแซ่บอีพออีแม่ สิ้นมือแล้วอร่อยมากจึ้ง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 